สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับทุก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 ท่านครับป้ายานดิ้นนะครับป้ายานป้ายานป้ายานดิ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะออกมาตอบป้ายานให้นะครับ ป้ายานออกมาดิ้นแล้วสิครับนะ ป้ายานออกมาดิ้นแล้วสิครับนะ ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ฝากถึงป้ายานโดยตรง คนอื่นไม่เกี่ยวลบไป ชุมพรหวานเจี๊ยบ ข้อที่หนึ่ง พยานถามว่าพยานพยานนี่นี่นี่ป้ายานออกมาท้านะสิครับ นี่คือป้ายานออกมาท้านะครับ ว่าแปลงที่แปลงสองไปถึงไหนแล้ว ตอบให้นะ แปลงสองปลายปี นะครับไปที่สองปลายปี เข้าใจปะฟังนะเดี๋ยวผมตอบป้ายานให้นะแปลงที่สองในปลายปี ชุดใหญ่ไฟพริบพร้อมลงตรวจสอบบ้านมึงบ้านลูกมึงด้วยมึงฟังกูให้ดีๆเนี่ยกูตอบมึงนะเนี่ย มึงเอามาฟังมึงเข้ามาเอาคลิปนี้กูไปลงหน่อย นะมึงเอาคลิปนี้มึงลงหน่อยนิทานนิทาน เนี่ยมึงมึงเอาคลิปนี้กูลงกูตอบไปแล้วนะฟังนะจะตอบครั้งครั้งนี้นะ อีบานถามว่าแปลงสองเมื่อไหร่คะปลายปีพร้อมลงบ้านมึงด้วยเดี๋ยว นะนี่ข้อที่หนึ่งสองจะไปเห็นจะบอกว่าจะไปกรมป่าไม้จะไปกรมป่าไม้ไปกันเมื่อไหร่คะ ไม่บอก อาทิตย์หน้ามาแน่นอน ไม่บอกวันไหนอาทิตย์หน้ามาแน่นอนฟังนะ ไปแน่นอน ข้อที่สาม ไหนนะคะ ที่จะไปฟ้องที่สังฆะ สังฆะรอแป๊บนะฟังนะสังฆะกำลังแกะแกะเทปอยู่ โอเคป่ะ เออสังฆะกำลังแกะเทปอยู่นะนี่ตอบไปแล้วนะ ตอบพยานให้แล้วนะ สังฆะกำลังแกะเทปอยู่ นะอ่ะราชบุรี ราชบุรี สี่ภรรยาผมได้นัดทนายแล้ว แต่สี่สี่ภรรยาผมไม่ให้ทำคอนเทนต์ ฟังนะ สี่ภรรยาผมเขาไปเขาจะไปแบบเงียบๆกับทนาย เพราะเขาไม่ค่อยชอบหิวแสงเขาไม่ค่อยชอบไม่ชอบไม่ค่อยชอบให้ถ่ายลง นะครับเพราะถ่ายลงก็รู้แล้วว่า ขยะโซเชียลอย่างอีบานก็จะต้องเอาไปเล่นใช่ปะ คือตอนนี้บานพยายามที่จะอยากอยากรู้เรื่องหลายๆเรื่อง ที่มันเงียบไปเข้าใจปะเพราะไม่มีใครส่งข้อมูลอะไรให้ ราชบุรี สี่ภรรยาผมนัดกับทนายแล้วรู้วันแล้วแต่ไม่บอกวันไหนโอเคนะ เรื่องอะไรอีกล่ะ เรื่องอะไรอีกอะอ๋อเรื่องที่สารวัตรใหญ่จะลงเหรอ ก็ท่านท่านจะลง ท่านคุยพวกกูเองเนี่ย มึงให้แจ๊โทรไปเช็คสินะท่านธนก ท่านธนก ท่านบอกท่านจะลง แจ๊ไม่ได้บอกมึงเหรอ ฮะ แจ๊ไม่ได้บอกมึงเหรอ ฮะเรื่องอะไรอีกอะ เฮ้ยแต่ว่าเรื่องแปลงหนึ่งอะรอลงอาญาสองปีนะ อืมคอนเทนต์คอนเทนต์ แต่แปลงหนึ่งรอลงอาญาสองปีนะคอนเทนต์คอนเทนต์ ใช่ปะ คอนเทนต์ด้วยคอนเทนต์เรื่องแปลงหนึ่งรอลงอาญาสองปี มันคือคอนเทนต์ใช่ปะล่ะ อืมเรื่องอะไรอีกล่ะ นี่ออกมายุแล้วเนี่ยออกมาท้าทายระบบสังฆะบอกเลยนะ สังฆะทนายแกะเทปอยู่นะบอกเลยนะ โอเคไหมราชบุรีบอกเลยนะ แต่ไม่บอกวันไหนนะแต่ว่าสี่ภรรยาผมเนี่ย เขานัดกับทนายที่เดินทางแล้วนะ แล้วก็สี่ภรรยาผมทำอะไรเงียบๆเขาไม่ใช่หิวแสง โอเคไหมแล้วเรื่องตำรวจจะลงบ้านอีแจ๊ะเนี่ย ลงจริงนะเออ โอเคไหม เรื่องไม่แจ๊ะเนี่ยลงจริงนะ อืมแล้วก็ เรื่องร้องผู้การ ผู้การส่งหนังสือมาที่ กกบาลแล้ว นะครับ อีแจ๊ะไม่ได้บอกมึงเหรอ ว่าทางสารวัตรโทรมาคุยว่ายังไง ฮะ มึงไม่ได้อ่านรายกลุ่มเหรอ ถามดิว่ามึงไม่ได้อ่านรายกลุ่มเหรอ ถามมาสิ หืม อ่านรายกลุ่มเลยสิ นี่ออกมาท้าทายออกมาหาตีให้กับลูกอีกแล้ว อีนี่แหละผมบอกให้ว่าเรื่องราวทุกอย่างไม่ใช่ว่ามึงมาจี้ตูดกูแล้วกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้เที่ยวท้าตีตาต่อยเที่ยวแจ้งความดิฉันไม่ใช่ เข้าใจปะคือสิ่งที่มึงพูดคือมึงบิดหมดเลยถ้ามึงพูดความเป็นจริงอะกูจะไม่จะว่าไม่ว่าอะไรเลยถ้ามึงพูดเรื่องจริงนะกูจะต้องออกมาตอบโต้มึงทำไมล่ะ จริงมันก็คือเรื่องจริงกูต้องตอบโต้มึงทำไมล่ะแต่มึงบิดไงไหนวะไหนวะไหนตอบกูหน่อยสิ นี่แหละมือฝ่าทนายตั้มตายแล้ว มือฝ่าทนายตั้มค่ะ <laughs> อีดอกทองบานมือฝ่าทนายตั้มค่ะ ไปเอาทนายตั้มออกจากคุกมาก่อนนะคะ เรื่องถึงไหนนะคะ ตอนนี้ทนายตั้มเป็นไงคะเรื่องป้าอ้อย ตามเรื่องป้าอ้อยหน่อยสิอัปเดตเรื่องป้าอ้อยหน่อยสิ อัปเดตให้ผมฟังหน่อยผมไม่รู้เลยตอนนี้กระแสข่าวมันเงียบมากเห็นได้ข่าวว่าสนิทกับทนายตั้มไม่ไปเอาทนายตั้มกับเมียออกมาล่ะเก่งไม่ใช่หรอ ฮะ เก่งไม่ใช่หรอ นะแนะนำรับสารภาพเลยหนักย้ายเป็นเบาโทษสิบปีจะเหลือห้าปี ใช่ปะรับสารภาพเถอะ นะครับหลักฐานมันแน่นขนาดนั้น จริงไหมผมแนะนำนะผมแนะนำนะ ผมแนะนำนะนี่ผมแนะนำด้วยความหวังดีกับทนายตั้มรับสารภาพเลยครับ เนี่ยแล้วเนี่ยก็คือแบบว่าตอนนี้ทนายตั้มอยู่ข้างในแล้วก็ไม่รู้จะเอาใครมาอ้างแล้ว เมื่อก่อนนี้ไปร้องเรียนนะ ดิฉันเป็นทีมงานทนายตั้มค่ะ นะคะถามเป็นเป็นทีมงานทนายตั้มนะคะ ชื่อบูหลันบดาลิงนะคะวันนี้มาร้องเรียนในขาหมูค่ะไอ้ขาหมูโกงแชร์ค่ะ นะวันนี้มาร้องนี้ธรรมศาลาค่ะไอ้ขาหมูโกงแชร์มาตามเรื่องกับผู้เสียหายนะคะ อ้างทนายตั้ม อ้าง อ้างทนายตั้ม นะ จะร้องเรียนทุกอย่างอ้างทนายตั้มตรงนี้ไม่อ้างทนายตั้มแล้วไม่รู้ไปอ้างทนายอะไร ไปอ้างทนายกากป่ะ หรืออ้างทนายเกิบ ฮะมีปัญหาพี่เกิบจริงๆเหรอนี่ผมได้ข่าวมาว่ามีปัญหาพี่เกิบไปหลอกพี่เกิบทำไมล่ะ ไปหลอกพี่เกิบว่ามีหลักฐานตอไม้พี่เกิบเขาเล่นใหญ่ สุดท้ายไม่มีหลักฐานตอไม้พี่เกิบเขาหน้าหงายนี่ทำไงอะ ส่วนยางน้อยถึงไหนแล้วถามกลับนะ ส่วนยางน้อยถึงไหนแล้ว ภาคสี่ถึงไหนแล้ว ศาลจังหวัดที่ไปร้องเรียนเนี่ยละเมิดศาลถึงไหนแล้ว ฟ้องหมิ่นในขาหมูถึงไหนแล้ว ทำอะไรบ้างครับ ประสบความสำเร็จทำอะไรบ้างครับ ผมถามดีว่าทำอะไรบ้างครับ ทำอะไรบ้างครับ ผมถามว่าทำอะไรบ้างครับ สำเร็จบ้างนี่นะครับ เวลาพวกผมจี้จี้กันเนี่ยเวลาผมกับบูมจี้เนี่ยก็รับรับไม่ได้ ก็มาด่าแช่งลูกผมไงเข้าใจยังใครกันแน่ เข้าใจว่าเขามานั่งด่าเด็กเห็นปะเวลาพวกผมจี้กันจี้กันจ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 นมุมก็ออกมานั่งด่าเด็กโกรธเกี้ยวว่าเกี้ยว ข่าวด่วนทนายตั้มออกจากคุกแล้วป้ายานช่วยทนายตั้มเก่งสุดๆเลย ข่าวด่วน นะจากป้ายานนะป้ายานรายงานข่าว ไปช่วยทนายตั้มก่อนสิ ทนายตั้มอ่ะเขาเป็นคนดีนะ แต่มึงอ่ะ คนไม่ดี ไปทำให้ทนายตั้มเขาเสียชื่อเสียง มึงจำกูไว้ เอาชื่อทนายตั้มไปอ้างในช่วงที่เขาอยู่ข้างนอก แต่ตอนเนี้ยเวลาทนายตั้มเดือดร้อนเนี่ย มึงช่วยอะไรทนายตั้มเขาได้บ้าง ทนายตั้มเขาเป็นคนดีนะ แต่โชคร้ายที่มาเจอคนเลวๆอย่างมึงอียานบูหลัน นะครับเลิกตอแหลและบูหลัน นะครับฝากไว้ให้คิด